ข้อดีของการใช้อุ้ย isopod
ของการใช้ isopod
isopod เห็นไหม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  มี isopod มาด้วยเห็นปะ
เออ
พวกนี้ดีนะครับกินเชื้อรานะไม่งั้นผมทำมันอื่นก่อนข้อดีของการใช้หินกรวดแม่น้ำนะครับเวลามันสกปรกเนี่ยดูผมล้างเลย
อืม อืม
เดี๋ยวดูมันจะมีรูนี่รูระบายน้ำรูเล็กๆนะระบายน้ำแล้วพอผมล้างใช่ไหมผมก็เกลี่ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมนี่น้ำล้นๆก็จะเป็น
อืม อืม อือหือ
ปุ๊บผมจะอันนี้คือเกลี่ยให้เรียบแล้วเอาน้ำออกมันหินมันมีความหนักถ้าเป็นหินภูเขาไฟมันจะลอยนะเนี่ยข้อดีของกรวดแม่น้ำ
แต่เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลออกเนาะแล้วก็จะเหลือแต่ความชื้นใช่ไหมพี่เจฟู
ถ กเดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลออกแล้วก็จะเหลือแต่ความชื้น
เห็นพี่เจฟเคยใช้ PSB ลดด้วย
จริงๆ PSB เติมลงไปได้เลยนะ
อืม
เติมลงไปในนี้เนี่ยอย่างเงี้ยพอล้างเสร็จปุ๊บอีกวันก็ลดน้ำก็เติมลงไปได้เลยถ้า
ค่ะ
PSB ลดน้ำต้นไม้มันก็ลงไปอยู่ในนี้อยู่แล้วสะอาดไหม
มันทำความสะอาดง่ายเพราะว่ามันจับตะไคร่ตอนที่พี่เจฟ
นี่
สมัยใช้เป็นหินภูเขาไฟโอ
อุ้ย อุ้ยโอ้โห้ ดูรากเห็นไหมเห็นรากไหม
นั่นไงนี่ไงยกไปไหนไม่ได้ละ
แล้วก็ โอ้โหกะจะล้าง
เดี๋ยว ทะลุไปถึงข้างล่างเลยยังเนี่ย
คือตอนนี้รากเต็มแล้วนะคือยกไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้ก่อนนะอันนี้อ่ะอันนี้เสร็จแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยพอเสร็จแล้วก็มาวางนี้ปุ๊บอันนี้ก็ล้างได้เลย
อ๋อ แล้วก็เคลียร์ล้าง
ใช่ล้างเติมน้ำอะไรพวกนี้ครับอย่างเมื่อกี้นี้รากลงไปอยู่แล้วใช่ไหมพึบเลยคราวนี้จะออกเร็วมากทำแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันทำงานง่ายแล้ว
อืม อืม
ไม้ไม่ต้องอยู่กระถางใหญ่พอรากทะลุกระถางมันลงไปหากินในนี้ได้ต่อ
อืมโอ้โหอย่างนี้หยุดรถเร่งลากได้แล้วพี่เจมส์
ไม่ต้องใช้แล้วเลยรากขนาดนี้อ่ะ
เออ ลากขนาดนี้ไม่ต้องเลยนะหยุดเลยนะ
ใช่แต่บำรุงได้นะคือบำรุงก็ยังได้อยู่แหละต่อไปเนี้ยเดี๋ยวคุณจะเห็นไม้ที่กระถางเล็กๆแล้วก็อยู่ในนี้โดยที่เราไม่ต้องใช้กระถางใหญ่เลย
อืม สามารถทำตามได้เลยนะทุกคนง่ายมากเลยอ่ะ